สวัสดีครับ เกษตรผสมผสานบ่าวเล็กมาแล้วครับ มามื้อนี้มื้อนี้พี่น้องบ่าวเล็กสิพามาปลูกพริกนะครับ ว่าบ่าวเล็กได้ปลูกจั่งใดนะครับ มาเบิ่งเทคนิคของบ่าวเล็กนะครับ นี่ครับการปลูกของบ่าวเล็กนะครับ เทคนิคการปลูกนะครับบ่าวเล็กสิรองก้นหลุมด้วยขี้เถ้านะครับ คือเก่านะครับ ก็อย่างการปลูกบักหุ่งนะครับนี่ครับพี่น้องครับ บ่าวเล็กได้โรยนะครับ บริเวณนะครับก้นหลุมนะครับ ก่อนเราสิปลูกนะครับ ครับ นี่ครับ ในการโรยนะครับนี่ บ่าวเล็กสิโรยก้นหลุมเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะครับ ในดินนะครับ ก่อนที่ลงดินก่อนก่อนสิเอาพริกลงลงหลุมนะครับ ไปเอาพริกลงหลุมเลยพี่น้องนะ นี่ครับพี่น้องเอาลงหลุมแล้วครับนี่ครับ บ่าวเล็กลงหลุมบ่าวเล็กเอาดินกลบนะครับบัดนี้ครับ ใส่ดินกลบไป เดี๋ยวบ่าวเล็กขออนุญาตดินกลบจักคราวนะครับ พี่น้อง มีท้ายผู้เดียว <laughs> นี่ครับพี่น้องบ่าวเล็กกลบดินเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นนะครับบ่าวเล็กก็จะใส่ขี้เถ้านะครับโรย บริเวณบริเวณรอบๆโคนต้นนะครับ เพื่อให้ปรับสภาพดินนะครับฆ่าเชื้อโรคนะครับ ที่มากับดินนะครับที่เอามาใส่นะครับนี่ครับ นี่บ่าวเล็กใส่ขี้เถ้านะครับ ครับผมไปไปเบิ่งที่บ่าวเล็กปลูกได้อาทิตย์หนึ่งนะครับ พี่น้องครับไปเบิ่งอีกต้นนะครับ นี่ครับพี่น้องบ่าวเล็กได้มาปลูกเป็นอาทิตย์หนึ่งนะครับนี่ครับ ใบเขียวงามนะครับ พี่น้องรองก้นหลุมด้วยปุ๋ยขี้เถ้าครับ <laughs> ใส่ขี้เถ้านะครับรองก้นหลุมนะครับ ใบเขียวงามเลยครับ เบิ่งอีกต้นนะครับ นี่ครับพี่น้อง ปลูกได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับสุดนี้ครับสุดนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งต้นใหญ่นะครับ ที่มันออกลูกครับพี่น้องเป็นพริกขาวนะครับ พี่น้องครับนี่ครับอันนี้เป็นพริกที่บ่าวเล็กได้ปลูกไว้นะครับนี่ครับนี่ใบเขียวงามผล ดกนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ ครับคันพี่น้องเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเล็กเด้อครับสำหรับคลิปนี้บ่าวเล็กขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ